สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะจ๊ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับฟาขายรถมือสองนะคะ นี่เลยนะคะ วันนี้ฟาจะมารีวิวน้องคันนี้นะคะ กับน้อง Toyota Yaris Ativ 1.2 Smart New นะคะ สภาพเดิมป้ายแดงนะคะ สภาพเข้ามาใหม่ ๆ เลยนะ ยังไม่ทำความสะอาดน้อง ยังไม่ปรับสภาพน้องนั่นเองนะจ๊ะ น้องคันนี้นะคะ ปี 2023 โอ้ยปีใหม่ด้วยนะจ๊ะพี่ๆจ๋านะ ปี 2023 นะพี่เพิ่งปีที่แล้วเองนะคะ เลขไมล์นะคะบอกเลย การใช้งานน้อยมากๆเลยนะ น้องคันนี้นะคะ เลขไมล์จะอยู่ที่ 12,000 กิโลเมตรนะคะ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินด้วย เจ้าของมือเดียวนะพี่ๆจ๋า เจ้าของมือเดียวนะคะ ใช้งานประหยัดมากเลยนะคะ จะเป็นเครื่องยนต์4สูบ 1,197 ซีซี 94 แรงม้านะคะ โอ้โห บอกเลยนะ จะเป็นตัวนี้นะคะ 1.2 Smart New ตัวโฉมใหม่ ตัวแบบตัวท็อปด้วยนะคะ สีเทาแบบนี้หายากด้วยนะ สวยงามจริงๆนะคะ น้องคันนี้นะพี่ๆจ๋าสนใจนะคะรีบติดต่อหาฟาด่วนเลยนะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันเลยนะนี่เลยนะคะ ด้านหน้านะพี่นะโอ้โหดูแบบสวยเท่มากเลยนะคะ น้องคันนี้นะคะ นี่สีเทานะคะ แบบว่านี่นะคะเท่มากนะ ป้ายแบรนด์โลโก้เดิมของโรงงานนะคะ พี่จะได้เลขทะเบียนนี้ไปใช้งานเลยนะคะ สวยงามจริงนะ ไฟหน้านะพี่จ๋าเดิมของโรงงานเลยนะคะ สภาพเดิมป้ายแดงนะจ๊ะนี่เห็นไหมจ๊ะ โคตรสวยโคตรเท่เลยนะคะ จะเป็นล้อนะคะล้อแม็กนะล้อแม็กเดิมของโรงงานเช่นกันเลยนะคะ น้องคันนี้นะพี่จะได้ยางของปีนะคะ เดี๋ยวฟ้าดูนิดนึงนะคะ พี่จะได้ยางของปี 23 นะคะ มากับตัวรถเลยนะคะ สัปดาห์ที่ 3 ปี 23 นะคะ มากับตัวรถเลยนะคะ นี่น้องคันนี้นะซื้อไปใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะจ๊ะล้อแม็กของเขานะคะโอ้โหสวยงามมากเลยนะคะ ลวดลายการออกแบบนะคะ สวยจริงนะคะ น้องคันนี้นะคะ รอบคันนะคะ มาดูรอบคันกันเลยนะคะ รอบคันไม่มีบุบไม่มีช้ำนะคะ ไม่มีรอยลักยงรอยลักยิ้มนะจ๊ะ นี่แบบนี้เลยนะคะ สภาพนะคะไม่มีรอยเฉี่ยวรอยชนเด็ดขาดเลยนะคะ รอบคันนะคะพี่จ๋ากระจกรอบคันนะคะ เดิมของโรงงาน เดิมของป้ายแดง เดิมๆของโตโยต้าเลยนะคะพี่จ๋านี่ดูตรงนี้ได้เลยนะคะ สวยงามมากนะคะ มาพร้อมกับคิ้วกันศาสตร์เดิมของโรงงานเช่นกันเลยนะคะ กระจกรอบคันนะคะ ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ สวยงามจริงนะ นี่นะคะ กระจกข้างนะคะ เดิมๆของโรงงานไม่มีแตกไม่มีร้าวนะสภาพเดิมโรงงานทุกชิ้นทุกส่วนนะคะ รถไม่มีการกลับสีอย่างแน่นอนเลยนะนี่ประตูแนบชิดสนิทแบบนี้เลยนะจ๊ะยังอยู่เดิมนะคะฟ้าก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรเยอะแยะนะพี่นะไม่มีอะไรให้รีวิวเยอะนะคะ เอาเป็นว่ามารีวิวสภาพนะคะสภาพเขาใหม่ละกันเนาะเพราะว่าสภาพโดยรวมนะพี่นะ มันเอาจริงๆเป็นป้ายแดงนะพี่นะ แค่เจ้าของใช้แค่มีเจ้าของแล้ว ใช้งานเพียงแค่ 12,000 กิโลเมตรเองนะพี่นะ แค่มันจะเป็น รถมือสองนะพี่นะฟ้าก็ไม่รีวิวอะไรเยอะนะเพราะว่ามันสภาพมันยังสมบูรณ์ยังดูแบบใหม่ๆอยู่เลยนะคะสภาพยังอยู่ป้ายแดงเลยนะจ๊ะ รีวิวคร่าวๆนะพี่นะพวงมาลัย3ก้านสวยๆ multifunction นะจ๊ะประมาณนี้เลยนะอันนี้ฟ้าจะรีวิวคร่าวๆก่อนนะพี่นะรีวิวคร่าวๆเลยนะคะเพราะว่าสภาพนะคะยังอยู่เดิมป้ายแดงนะพี่นะไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้วนะคะ เอาจริงๆนะคะเบาะนะคะเบาะหนังเดิมแท้โรงงานนะคะนี่ลวดลายของเขานะคะสวยสวยมากเลยนะคะนี่นะคะ สวยจริงนะจะเป็นแบบว่าสีแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะสีเทานะสีเทาแบบ glitter glitter หน่อยนะพี่นะไม่รู้ว่าเขาเรียกแบบนี้หรือเปล่าฟ้าเรียกแบบนี้ละกันนะคะนี่นะคะฝั่งตรงนี้นะคะจะเป็นแบบว่าเป็นผ้านะ นี่ดีไซน์การออกแบบของเขาสวยงามมากนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหนังนะคะเดิมของโรงงานนะคะเบาะตึงหนังตึงนะคะเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายเลยสำหรับน้องคันนี้นะคะเดี๋ยวฟ้าขออนุญาตนั่งนะจ๊ะขออนุญาตนั่งนิดนึงนะคะเมื่อยนะคะยืนนานๆนะ มาดูในส่วนของคอนโซลหน้ากันเลยนะพี่ๆจ๋านี่เลยนะสภาพเดิมป้ายแดงสภาพเดิมเข้าใหม่เลยนะคะพี่นะตรงนี้น่าจะเป็นแบบว่านิ่มๆนะจ๊ะตรงนี้อะไรอ๋อตรงนี้นะคะใส่ของใส่กุญแจนะคะกุญแจรถได้นะจ๊ะ สวยมากนะ นี่ยังอยู่เดิมป้ายแดงเลยนะคะด้านหน้านะคะไม่มีรอยขีดรอยข่วนนะคะอาจจะมีเปื้อนนิดนึงนะพี่นะสภาพเข้าใหม่เนาะเดี๋ยวฟ้าเก็บให้นะคะในส่วนตรงนี้นะจ๊ะนี่นะคะ ยังดูสะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะ มาในส่วนด้านหน้าตรงนี้กันเลยนะคะโหตรงนี้ค่ะจะเป็นสีน้ำตาลนะคะนิ่มๆแบบนี้นะคะตัดกับขอบสีโครเมียมนะตรงนี้ก็จะเป็น พลาสติกอย่างดีเลยนะคะสีดำนะจ๊ะ เอกสารสำเนามีพร้อมเลยนะคะ น้องคันนี้นะเกียร์ออโต้นะปุ่มสตาร์ทจะมาในรูปแบบของปุ่มอัตโนมัตินะหรือที่เรียกว่า Engine Start นั่นเองนะคะแอร์แบบแอร์เย็นฉ่ำมากนะคะ เย็นฉ่ำมากพูดไว้ก่อนนะคะแต่มันเย็นจริงไหมไม่รู้ลองดูก่อนนะคะลืมสตาร์ทรถนะคะพี่จ๋าขอโทษทีนะคะขออนุญาตนะคะสตาร์ทให้ดูนะคะ นี่แอร์เย็นฉ่ำจริงจ้ะพี่นะนี่ตีเข้าหน้าเลยนะคะขออนุญาตปิดประตูนิดนึงนะคะ นี่แอร์เย็นฉ่ำมากนะคะ พวงมาลัย3ก้านสวยๆ multifunction ให้แล้วหุ้มด้วยหนังด้วยนะจ๊ะน้องคันนี้นะคะระยะการใช้งานน้องคันนี้นะคะจะอยู่ที่ นี่เลยนะคะ 12,031 กิโลเมตรนะคะโอ้โหถือว่าการใช้งานน้อยมากเลยน้องคันนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวฟ้าแถมเติมน้ำมันให้ด้วยเต็มถังจุกๆเลยนะจ๊ะพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะออกรถกับฟ้าเท่านั้นนะคะเดี๋ยวฟ้าแถมเติมน้ำมันให้เต็มถังเลยเอาแบบจุกๆเลยนะจ๊ะ นี่หน้าจอสัมผัสนะคะทัชสกรีนขนาดประมาณ7 นิ้วนะพี่ๆจ๋านี่ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะจ๊ะรับสายโทรเข้าโทรออกได้ด้วยนะจ๊ะเกียร์ออโต้นะน้องคันนี้แอร์คือเย็นฉ่ำมากนะคะ สวยจริงนะไม่อยากลุกไปไหนเลยนะพี่นะเพราะว่าข้างนอกมันร้อนนะจ๊ะ <laughs> ขอโทษทีนะนี่เสียบช่องเสียบชาร์จได้ด้วยนะคะ ถุงพลาสติกนะยังอยู่เลยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ ปรับเปลี่ยนภาษาได้นะจ๊ะ สวยงามมากเลยนะคะ โอ้ มากับหน้าจอก็มากับตัวเครื่องเลยนะคะมากับตัวรถเลยนะคะ สภาพเดิมป้ายแดงนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ด้านบนนะคะ ยังอยู่เดิมของโรงงานนะคะ ไม่มีแบบว่ารอยยนรอยยันนะจ๊ะ สวยงามเลยนะคะ นี่ ไฟอะไรต่างๆนะคะ ใช้ได้ปกติเลยนะคะ นี่นะ นี่ยังดูแบบสะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะพี่ๆจ๋านะด้านหลังเช่นเดียวกันเลยจะมาในรูปแบบของเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะ เรียบเงาแบบนี้เบาะตึงหนังตึงนะจ๊ะสวยๆเดิมๆของโรงงานนะคะสุดยอดเลยน้องคันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะคะ ไปดูห้องเครื่องกันเลยนะจ๊ะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะนี่เสียงดีมากเลยนะคะ สภาพนะคะ เดี๋ยวฟ้าขออนุญาตไปปิดไฟไปปิดเครื่องไปดับเครื่องนิดนึงนะ เพราะว่าไฟมันส่องเยอะมากไม่ต้องปิดก็ได้นะคะ ให้ดูกันชัดๆจะๆกันเลยนะคะ นี่นะ ห้องเครื่องนะคะ น้ำมันแห้งสนิทไม่มีรั่วซึมไม่มีไหลเยิ้มนะจ๊ะยังอยู่เดิมๆของโรงงานแบบนี้เลยนะคะ รีวิวกันให้ดูแบบเรียวๆนะจ๊ะไม่รีวิวอะไรเยอะมากนะ เพราะว่าสภาพป้ายแดงนั่นเองนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ เอาแบบนี้เลยนะคะ รถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ไม่แท้ไม่เดิมแน่นอนพี่สามารถเอารถไปเช็คศูนย์ได้นะคะ ไม่แท้นะจ๊ะสายอะไรต่างๆนะคะ ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ แบตเตอรี่ยังอยู่เดิมเลยนะจ๊ะใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะน็อตเดิมไม่ขยับเดิมๆของโรงงานแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้รีวิวแบบเรียวๆนะพี่ๆนะ เพราะว่ามันยังอยู่สภาพป้ายแดงเลยนะพี่นะ ฟารีวิวให้ดูกันให้ดูแบบว่าสภาพตอนรับเข้าใหม่นะคะ นี่นะคะ ยังดูสะอาดเรียบเงาสวยๆเดิมๆของโรงงานนะคะ พี่จะได้เป็นสีเทานะคะ ตัวท็อปด้วยนะ แล้วก็เสาวิทยุจะได้แบบว่าคลิปฉลามมาให้แล้วนะคะ น้องคันนี้นะจ๊ะสวยมากนะ นี่นะคะ ด้านหลังนะพี่นะโอ้โหโคตรเท่โคตรสวยนะคะ เดิมของโรงงานนะคะสเกิร์ตแต่งเดิมของโรงงานเลยนะจ๊ะน้องคันนี้นะคะ กล้องถอยหลังก็มีมาให้ด้วยนะจ๊ะ นี่นะคะเป็นไงคะโอ้โหใส่ของได้เยอะมากเลยนะคะ กว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ ใส่ของได้เยอะมากนะคะ จุกๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะอ่ะถุงเครื่องมือนะคะ เดี๋ยวเรามีมาให้นะพี่ๆนะ ตรงนี้มันไม่มีนะคะ ตรงนี้ไม่มีนะคะ เดี๋ยวเรามีให้แน่นอนจ้ะพี่จ๋ามากับตัวรถเลยนะจ๊ะเดิมป้ายแดงอย่างแน่นอนเลยนะคะ พี่ท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ รีบติดต่อหาฟ้าด่วนเลยนะพี่ๆนะ ถ้าไม่ด่วนนะพี่จะพลาดเลยนะคะ ถ้าพี่ชอบคันนี้แล้วนะคะ รีบติดต่อหาฟ้าด่วนเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะพลาดนั่นเองนะคะ สนใจรีบทักหาฟาด่วนเลยนะพี่ๆจ๋าเพราะว่าที่บริษัทฟานะพี่ที่เต็นท์ของฟานะมีเจ้าหน้าที่นะคะเซลล์นะคะ40 คนนะพี่เซลล์มี 40 ท่านนะคะ แน่นอนนะคะฐานลูกค้าจะเยอะนั่นเองนะพี่นะชอบคันไหนอยากได้คันไหนสเปคแบบไหนนะพี่รีบติดต่อหาฟารีบยกโทรศัพท์มือถือนะคะ กดติดต่อหาฟาด่วนเลยนะพี่นะใครดีใครได้นะ อันนี้เอาตรงๆนะพี่นะ สนใจนะคะรีบทักหาฟาด่วนเลยนะคะที่เบอร์ 0812815955 หรือพี่ๆ add ไลน์มาหาฟาได้นะ มาคุยมาสอบถามกันก่อนได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาฟรีนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดอย่างแน่นอนเลยนะจ๊ะพี่จ๋านะออกรถได้ทุกอาชีพแน่นอนเลยพี่ๆทักมาสอบถามฟาได้นะคะ แล้วก็นะคะพี่ๆท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกมาหาฟาฟามีเจ้าหน้าที่นะคะ วิ่งเซ็นเอกสารถึงหน้าบ้านนะพี่นะเอานี่เอาตรงๆเลยนะเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วนะพี่นะฟาเพิ่งไปเซ็นเอกสารให้กับลูกค้านะคะ ที่ต่างจังหวัดนะพี่โอ้โหขึ้นดอยกันเลยทีเดียวนะคะพี่นะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะพี่นะแล้วก็เรามีบริการส่งรถสไลด์ถึงบ้านเช่นกันเลยไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะรถมันจะสวยไหมหรือยังไงนะพี่หายห่วงตรงนี้ได้เลยนะเก็บความกังวลความห่วงนะพี่นะเก็บความกังวลตรงนี้นะพี่เก็บใส่กระเป๋าได้เลยนะคะไม่ต้องห่วงนะพี่ ฟ้ากล้ารับประกันตรงนี้เลยนะคะยืนยันตรงนี้เลยรถทุกคันนะคะคัดเกรด A นะคะ คุณภาพคัดเกรด A ที่ไม่ใช่เกรด B หรือเกรด C เกรด A ในที่นี้ก็คือรถที่คัดรับเข้ามานะคะสภาพต้องเดิมต้องป้ายแดงเท่านั้นนะคะสภาพเดิมป้ายแดงไม่มีการกลับสีรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำมานะคะและที่สำคัญไม่ต้องแท้นะพี่นะไม่ผ่านการกรอไมล์มาอย่างเด็ดขาดนะพี่นะสุดท้ายนี้นะคะหากฟ้าพูดผิดประการใดหรือให้ข้อมูลไม่ตรงนะพี่จ๋าฟ้าขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามฟ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของฟ้าด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีค่ะ